คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 2 พฤษภาคม 2564 มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากหลายสำนักด้วยกันนะครับมาจากสำนักทะเลใจสำนักเสือคิม ซากังราวสำนักเลขเจาะใจ ลุงหวังสำนักบนของอาจารย์พศุฒ พารวยแล้วก็สำนัก @สายฟ้าสำนักหนุ่มขอนแก่นและก็อีกหลายๆสำนักนะครับท่านผู้ชมก็รับชมคลิปให้จบนะครับเราจะได้มีข้อมูลในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 2 พฤษภาคม 64 ที่จะถึงนี้นะครับเรามาดูสำนักแรกกันเลยครับก็เป็นสำนัก 10 เลขเด็ดแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ครับก็ให้ชุด 2 ตัวมาครับ ได้แก่ 29 16 28 89 64 67 25 95 66 17ครับเป็นชุด 2 ตัวแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เป็นเลขเด็ดเลขดังงวด 2 พฤษภาคม 2564 ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักเลขนี้ท่านได้แต่ใดมา 2 พฤษภาคม 64 ให้ข้อมูลบนข้อมูลล่างมานะครับข้อมูลบนให้เลขเด่นเลข 0 เลข 4 ชุด 2 ตัว 01 05 07 08 09 41 45 47 48 49 ข้อมูลล่างให้เลขเด่นเลข 3 เลข 6 ชุด 2 ตัว 31 35 37 38 39 61 65 67 68 69 ครับท่านผู้ชมชอบชุดไหนก็จัดไปได้เลยนะครับชุด 2 ตัวขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขนี้ท่านได้แต่ใดมาครับเรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักดังเลยทีเดียวครับเป็นสำนักของ TWC ครับ ผลงานงวดที่ผ่านมาให้เลขเด่นบนเลข 7 กับเลข 8 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 3 ตัวที่ 787 ครับ มาดูขวามือของท่านผู้ชมครับตรงกลางให้เด่นบนไม่ปักหลักอีกเช่นกันนะครับให้เลขเด่น 8 เด่น 9 เด่น 0 มาครับขวามือของท่านผู้ชม ก็ให้ข้อมูลล่างมาครับก็ให้เลขเด่นเลข 7 เลข 9 เลข 8 เลข 0 ครับเน้นที่เลข 9 นะครับและชุด 2 ตัว 90 07 98 08 97 78 ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล TWC ครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของอาจารย์ทะเลใจครับก็ให้ชุด3ตัวชุด2ตัวมาครับชุด3ตัว5 8 9 6 8 9 7 8 9 ฟันที่89ครับและรองที่79ครับ วิ่งรูดที่89นะครับท่านผู้ชม และชุดกันชุด2ตัว85 86 64 69ครับขอบคุณอาจารย์ทะเลใจครับสำนักต่อมาก็เป็นสำนักของอาจารย์หนุ่มขอนแก่นครับ ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็ให้เลขชุด2ตัวมา98 68หาลอตเตอรี่ติดไว้ก็ดีเน้นที่ชุด98นะครับชุด2ตัวบนล่างได้เลยนะครับและขวามือของท่านผู้ชมครับก็เป็นปักหลัก10บนล่างนะครับให้เลข1เลข4เลข8เลข5มาครับ หลัก10บนล่างนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็นำไปควบไปรวมกับเลขของท่านผู้ชมได้เลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์หนุ่มขอนแก่นครับ สำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักของ อาจารย์เสือคิม ซากังราวครับมี2ใบด้วยกันนะครับใบนี้ก็เป็นชุดสรุปร่างชุดเต็มนะครับงวดที่ผ่านมา56เข้าแบบตรงๆเลยนะครับที่ท้าย2ตัว ขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงครับอาจารย์เสือคิม ซากังราวก็ให้ชุดสรุปร่างชุดเต็มมาเช่นกันนะครับ เลขเด่นที่เลข3เลข4เลข7เลข8เลข9ชุด2ตัว34 37 38 39 47 48 49 78 79 89ครับ มาดูอีกใบครับท่านผู้ชม ก็เป็นสูตรหลัก10หน่วยล่างนะครับ ก็ปักหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างนะครับผลงานงวดที่ผ่านมาเลข6ก็วิ่งเข้าไปที่หลักหน่วยที่ท้าย2ตัวที่56ครับ ขวามือของท่านผู้ชมครับก็ปักหลัก10ล่างหลักหน่วยล่าง หลัก10ให้เลข7เลข8เลข9หลักหน่วยให้เลข7เลข8เลข9เหมือนกันครับท่านผู้ชมก็จับชุดได้นะครับจะเป็น77 78 79 87 88 89 97 98 99ได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์เสือคิม ซากังราวครับ มาดูสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักของ @สายฟ้า ให้ข้อมูลบนล่างมาครับงวดที่ผ่านมาเลข8บนก็เข้าไปแล้วนะครับ ขวามือของท่านผู้ชมงวด 2/5/64 @สายฟ้าให้ข้อมูลบนเลข6ข้อมูลล่างเลข1ครับให้มาแบบเน้นๆตรงๆเลยนะครับผลงานโดดเด่นทุกๆงวดเลยนะครับสำหรับ @สายฟ้าครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล @สายฟ้าครับเรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของ อาจารย์พศุฒ พารวยครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลบนนะครับ ผลงานงวดที่ผ่านมาชุด2ตัว87ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย2ตัวรางวัลที่1ที่87ครับ โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับขวามือของท่านผู้ชมก็เป็นงวดวันที่2พฤษภาคม64ครับ ก็จะให้เลขปักหลัก10บนหลักหน่วยบนมานะครับ ปักหลัก10บนเลข9เลข1เลข5เลข6เลข7ปักหลักหน่วยบนเลข5เลข7เลข8เลข9เลข0ชุด2ตัว95 97 98 99 90 15 17 18 19 10 55 57 58 59 50 65 67 68 69 60 75 77 78 79 70ครับท่านผู้ชมชอบชุดไหนก็จัดลงไปได้เลยนะครับ2ตัวบนครับขอบคุณอาจารย์พศุฒ พารวยครับเรามาดูสำนักต่อมาแอดจะปิดท้ายด้วยสำนักเลขเจาะใจ ลุงหวังครับ ผลงานงวดที่ผ่านมาครับชุด2ตัว65ก็เข้าแบบกลับที่ท้าย2ตัวที่56ครับขวามือของท่านผู้ชมครับกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงงวดวันที่2พฤษภาคม2564ก็ให้เลขวิ่งเลข4เลข5เหนือใต้ได้นะครับ และเลขเจาะใจ ลุงหวังเป็นเลขเด่นเน้นที่เลข4ครับท่านผู้ชมและชุดคู่เงินชุด2ตัวบนล่างได้เลยนะครับ41 46 48 49 51 54 58 59ครับ และชุดขุมทรัพย์เป็นชุด3ตัวเน้นๆครับ5 4 8ครับท่านผู้ชมชอบบนก็วางบนได้เลยนะครับสำหรับชุด2ตัวกลับหน้ากลับหลังได้เลยนะครับผลงานงวดที่ผ่านมา65ก็เข้าแบบกลับที่ท้าย2ตัวที่56นะครับกลับไว้เลยครับกันไว้ก่อนครับ ขอบคุณข้อมูลจากเลขเจาะใจ ลุงหวังครับและแอดก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกๆสำนักนะครับที่มอบเลขเด็ดเลขสวยมาฝากกับท่านผู้ชมและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่แข็งแรงจงมีสุขภาพใจที่เบิกบานและมีความโชคดีมีชัยในวันที่2พฤษภาคม 2564 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ